ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับบ่าวป๋องก็จะมาแนะนำเมนูสุดอร่อยครับ ที่อยู่ตรงหน้าป๋องนะครับก็เป็นปลาแซลมอนกับ เมลอนครับ บ่าวป๋องก็ได้ซื้อนะครับ ปลาแซลมอนมาครับ อันนี้ก็เป็น ปลาแซลมอนครับผมครับ น้ำหนักนะครับสุทธิเนาะประมาณ ศูนย์จุด สามห้าหก กี่ขีดก็ไปคำนวณดูเองนะครับ ราคาก็หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทครับ ปลาแซลมอนครับชิ้นใหญ่ๆเลยครับ และปองบาปองก็ได้ซื้อนะครับ ก็เป็น เมลอน อันนี้เป็นผลเมลอนครับผม ผลใหญ่มากเลยนะเมลอนครับ เมลอนข้างในมันเป็นสีเขียวก็น้ำหนักนะครับ ประมาณสองกิโลกับสามขีดครับ ก็ผลนี่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ครับ เดี๋ยวบาปองก็จะ เปิดซองเลยเนาะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาหั่นเลยว่าสีสันข้างในมันเป็นยังไงครับผมนะครับ เดี๋ยวปองจะมาหั่นดูครับว่า ด้านในมันจะอัน เป็นสีเขียวจริงกอครับผมนะครับ ไม่มีอันโฟม เมลอนผลใหญ่ๆเนาะใหญ่มากเลยครับนี่ครับ ผลประมาณสองกิโลครับสองกิโลกับสามขีดครับผม เดี๋ยวปองจะมาปอก ชิมดูครับว่าด้านในมันจะเป็นสีเขียวจริงหรือเปล่าครับหนักมากเลยครับ หนักผลใหญ่ นะครับ เต้า ใบหน้าปอกเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเรามาปอกปอกกันเลยครับ ดูครับผม สีสันนี่ครับข้างในมันเป็นแบบนี้ครับผมเนาะนี่ครับ เมลอนนะครับ สีเขียวจริงครับ อันนี้ก็เป็น เมลอนเมลอน <laughs> ครับหวานๆเนาะลองชิมดูว่ามันจะหวานก็เดี๋ยวปอลองชิมดูครับ ลงท้องครับ หวานมาก อร่อยมากเลยครับ หวานบาด หวานเหมือนน้ำผึ้งในห้าเลย ปลาแซลมอนครับผม อันนี้เป็นปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ครับสดๆจากนอร์เวย์เลยครับเนื้อปลาแซลมอนครับ เดี๋ยวปลาป๋องจะมาหั่นดูนะครับปลาแซลมอนครับ ปลาแซลมอนสดๆจากนอร์เวย์เลยปลาแซลมอนครับน่ากินใช่ไหมล่ะ ก็ลงท้องเลยครับ อืม อืมอร่อยมากครับ เนื้อปลานุ่ม นุ่ม ละลายในปากครับได้กลิ่นวาซาบิ ชัดเจนเลยมันฉุนอยู่แล้ว ตามด้วย เมลอนและเมลอนเมลอนเลย <laughs> ครับมา เมลอน ครับเมลอนเนาะ หวานเจี๊ยบหวานมากเลยครับ <laughs> หวานหวานอ๋อ สักหน่อยนะ <laughs> เติมสักหน่อย <laughs> ครับ เพิ่มความอร่อยครับ ครับ เราต้องล้างคอสักหน่อยนะ ครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย สุดยอดมะเขือเทศแอนมะละกอเลยครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่มากเลยครับ นะครับ ใหญ่ปอปกมือป๋องได้เลย <laughs> ชิ้นใหญ่ครับ เราจะกินกับวาซาบิควักน้อยเดียวพอไม่ต้องควักเยอะ เพราะว่ามันฉุน นะครับ เดี๋ยวจะฮ้องปี้ข้างบ้านมากิน ลองมาชิมดู จุ่มกับน้ำซอสเลยครับผม เดี๋ยวให้พี่สาวกินโชว์กล้องดู ลงท้องครับ อืม อือหือ อืม วาซาบิศูนย์ ขึ้น ขึ้นสมองแล้วครับ วาซาบิอ่ะ อืม พอได้ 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 เนื้อปลา แซลมอน อร่อยมากเลยครับ เป็นปลาที่อ่ะ คนไทยอ่ะนิยม กินกัน มันชอบกินกัน มันอร่อยครับ มันหวาน หวานมัน ครับ เมื่อเรากินกับ วาซาบิปุ๊บอ่ะ กลิ่นวาซาบิมันฉุนขึ้นจมูกเลยครับ ตามด้วยซอสเนาะ ซอสทำให้มีรสชาติครับให้มันเฮาเลียดนะครับ อืม มันดีอย่างนี้นี่เองครับ เดี๋ยวลองฮ้องพี่สาวมากินพอ พี่สาว คนหน้าบ้านนี่ แต่เรามาชิมดูว่ารสชาติของปลาแซลมอนมัน จะเด็ดสถิติถึงใจแค่ไหน ใส่วาซาบิเยอะๆเลยแกล้งมัน <laughs> จริงๆลองดู ลองไปถามดู เดี๋ยวเราแป๊บเดียว เอฟ ซี เดี๋ยวผมมา บ่าวป๋องมีน้องชายครับ ลูกของพี่สาวครับ วันนี้เราจะมา บ่าวป๋องชวนมากินครับปลาแซลมอนครับ ที่อยู่ตรงหน้านี่ครับ มาครับไอ้มา มานั่งนี่ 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 เอา เรามาชิมดูว่ารสชาติปลาแซลมอนเนี่ยมันเป็นแบบไหน ล้ำมกไหนเอาให้ลองกินดู ถ้าหมามักวาซาบิก็มาต้องกิน บอกเลยว่าล้ำก่อน สดก่อน
ล้ำมากครับ สดมากเลยครับ
อ่า เอาลอง ลองมันนี่ดูวะ เมลอนนะ เมลอน
นี่ครับเมลอน หวานครับ
หวานนะครับ อืม นะครับอันนี้ก็เป็น ครับเหมือนน้องน้องบาวคนหนึ่งครับผม <laughs> เหมือนน้องบาวคนหนึ่งนะครับ อยู่จ้าอย่างไร
ปห้าครับ
โอ้โหปวดจะโบกแหละ ครับผมเห็นได้เกรดเสียเลยปลาสดก่อนลำก่อนไอ้
ตามครับ
มามากินชิ้นเนาะมามามา สดชิ้นเนาะ ครั้งแรกก็ได้กินปลาแซลมอนนี่
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเนาะ มันมันมันเป็นปลาที่ว่า เอฟ ซี ทุกคนครับ มันเป็นปลาที่ว่าราคา ใช่ย่อยนะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยเนาะไอ้เนาะครับผม อร่อยนะครับอ๋อเอาเลยเลยเอาอย่างชิ้นหน่อยไอ้ให้อย่างชิ้นหนึ่งครับผมกินเลยครับ ครับ เดี๋ยวแม่ตัวมาอย่าเดี๋ยวให้แม่ตัวลงมาชิมพอ
ครับผม
ครับผม เอาใส่ปากเลยครับ สุดยอดไอ้นอครั้งแรกในชีวิตของไอ้ ในช่วงที่รอพี่สาวนะครับเดี๋ยวบาปองจะแล่ปลาแซลมอนรอไว้ก็เลยเนาะครับแล่ไว้รอเลย ของดีของลำอร่อยเลยเนาะ นะครับ แล่ไว้รอเลยนะครับ ถ้าพี่สาวบอกมากินก็เป็นยังครับเนาะ สดๆเลย ของลำครับของ เป็นปลาที่เป็นปลาที่คนไทยครับชอบกินกันครับเนาะ เนื้อมันนุ่มละลายในปากเลย ปลาครับเนื้อปลาแซลมอนนะครับครับพี่สาวลองมาชิมดูครับมาครับผม
โอ้
ลองชิมดูปลา
หน้าตาของสดขนาดแต่
ครับผมสดมากเลยครับพี่ครับ
กินยังไงครับผม
ก็ไม่นั่งเลยครับนั่งเลยครับผม น้องพี่ลองกินครับ
โอ้ปกติแต่มันเคยว่า
แต่ว่าไปใส่นักไม่เลยวาซาบินะ ถ้าใส่เยอะนี่ขึ้นจมูกเลยอะขึ้นหูดังเลยอะ
ก่อนอื่น ก่อนอื่นต้องแยกอะไรครับ
กินเลยครับพี่กินตามสเต็ปพี่เลยกินเลย
ลองเนาะ
เอาเลยเอาเลยลองเลย ครับผม
แล้วมีหลอดเหรอครับ
เมลอนนี่กินได้เลยครับครับผม
เอาชิ้นนี้ดีกว่าสวย
ครับผม
วาซาบินะคะ
ครับอะไรครับพี่ครับ คิวเนอร์ วาซาบิสดนะ
อี อี
แล้วแต่พี่ครับซอสเนี้ยครับหน้าครับ นี่หั่นน้องหั่นชิ้นใหญ่หน่อย
ชิมเนาะ
เอาเลยครับจัดเลยครับพี่ครับ พี่ครับพี่
เนื้อปลาหวาน
ฮะ
เนื้อปลาหวานมาก
หวานกะ
อืม
ครับ
แต่ต้อง
ชิ้นใหญ่ไปหน่อย
มันก็เยอะว่า เอามาซ่าได้ป่ะฮะ
อันนั้นมาใส่อะ
อืม
ได้อยู่อะ
โอ้ยน้องบ่าวนี่มันเข้าใจมาซื้อเหรอ
ครับผม เผื่อ เอฟ ซี ไงมันจะเป็นหนังสือพี่ต้องเงี้ยไง
อยู่บ้านเราก็ต้องรีวิวหน่อยกะ
ไปได้เนาะพี่เนาะ
เห็นหน่อยก็เฮ็ดซางนะครับ จากแซลมอนเป็นเฮ็ดซางนะ
ครับ นี่นี่พี่พี่พี่ สักหน่อยสักหน่อย
อะไรอ่ะ คืออะไร
วิสกี้วิสกี้ วิสกี้ กึ๊บสกัมแล้วก็อันนี้เขาตาม เออลองดู กินได้พี่เนาะ กึ๊บสกัมแล้วก็อันนี้เขาตามนะครับ
ไอ้ผมกินด้วยกันกะ
กินแล้วเดี๋ยวจะกินต่อปีนี่กันงั้นพี่สาวกินก่อน
โอ้ จากพูดมารีวิวทางบ้านเฮา
ครับ
บ้านเฮาไม่ค่อยมีหรอก จะไปให้ติดลมนะครับ
ครับ อันนี้มีคิวไหมเนี่ยพี่เนอะ
จีเนาะ
ครับผมกึ๊บแล้วก็วิสกี้
คือหมดก่อนนี่
เอาหมดเลยครับผมถ้าหมดก็แล้วไปหมดเลยหมดเลย เออนะครับ แล้วก็ตามด้วยอันปลาแซลมอนครับ อืม
อันนี้คือรู้ดังเลยเนี่ยคนเดียวนะคะ
อืม ซื้อมาแหลกคนเดียว
มันบอกข้าวดูบอ
บักข้าวครับมันกินได้เลยกินดิบได้เลย แต่ปลาน้ำจืดนี่กินหนักนะเนอะคิดตึกเนอะ น้ำจืดนะ
อืมนะครับผม
กินตึกแล้ว
ดูที่แล้ว
ครับผม
อร่อยมาก
ขอบคุณพี่สาวครับที่มา ชิมครับผม
ง่อมง่อมปะ
นั่งกินมันเนี่ยงอมปะ
พ่อมาไหนอะ
ปอกกินข้าว ข้าว ปอกกินข้าว
ถ้าไปแอวงานกับเปิ่นกับบ่
งานไหนที่ไหนครับ
คอนเสิร์ตอันน่ะ
ของใคร
เจ้าเนี่ยแต่ว่า
ที่ไหนครับ
เฮ้ยสัตว์ที่ฝางอ่ะ
ไม่ได้ไป
สนามกีฬาฝางอ่ะ
ไม่ได้ไป
เอาคอนเสิร์ตไอ้ไผ่ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยวะ
ใครมา
ไอ้กล้องห้วยไร่
อ๋อ งานอย่าง
มาใช่เลยมันเป็นคล้ายคอนเสิร์ต อย่างสักอย่างเนี่ย
อืม
คล้ายๆลานเบียร์
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ช่องบาปองด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ